โอเค ก็นะผมเราก็มาเจอต่อจาก part ที่แล้วนั่นเองนะที่เราเดินผ่านมาถึงตรงนี้นั่นเองครับ ไหนวะเนี่ย ไอเวน ตึง ตึงตึง ตึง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 2348โอเค ขอล้างสัก อันแล้วกันนะ ขอแบบ เห็นปะปืนนี้มันโหดมากๆโหดโมเทพ โหดเกินไปแถมโหดมากๆเลย ปืนนี้จะโหดและจะโหดตลอดไป นี่ไงนี่นะคือเลขรหัสนะซึ่งเราสามารถมองผ่านลูกกรงได้เท่านั้นนะ อ๋อไอ้ด่านนี้อีกแล้วเหรอ ด่านนี้ผมโคตรเกลียดเลยนะมันจะเป็นด่านที่เราต้องหาทางออกอะ ผมเคยเล่นอยู่ ส่วนที่ผมบอกไว้ผมเคยเล่นทุกๆภาคแหละครับ มันจะมีสวิตช์ให้เราไปอยู่นะทำไมผิดสองสักสวิตช์สองสวิตช์นี่แหละ ให้เรากดนะครับแล้วก็แล้วตอนนั้นน่ะ ผมก็ สู้ยิงยังไงก็ไม่รู้ยิงโคตรกากตอนนั้นน่ะ ผมยิงก็ส่วนผมหมดอ่ะ โอ้ย ทำไมครั้งนี้แสงปืนมันโอ้โหเยอะจังวะ ไม่ได้ใส่ปลอกลดแสงมาเหรอพี่ แสงปืนอย่างจ้าเลย เนี่ยคุณก็ดูดิ คุณไม่เชื่ออ่ะ ถ้าคุณไม่เชื่อนะ นั่นน่ะปุ่มคุณเห็นไหม ในตอนนั้นนะผม speedrun เว้ย แบบไม่ให้โดนตีไม่ให้โดนเลยเลยตอนนั้นน่ะ ด้วยความที่ตอนนั้นผมเป็นสาย ด้วยความที่ตอนนั้นผมเล่นสาย speedrun เว้ย ทำให้ผมไม่ได้เก็บอาหารอะไรมาเลย ผมวิ่งแบบซัดมาเลยอ่ะ แล้วผมก็พยายาม speedrun เลยที่แบบ ไม่ใช้กระสุนไม่ใช้อะไรเลยนะ แต่ว่ามันก็เป็นไปได้นะกว่าที่ผมจะผ่านก็ พูดให้ดูคงจะโคตรลากเลือดนะครับประมาณนั้นเลยลากเลือดมากกว่าจะผ่าน เสียน อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยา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  อยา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  ตั้งรับ อย่างตัวตั้งรับไว้ มันสามารถมาได้ทุกที่ เด็กผีนะไอ้เนี่ยเด็กผี เดี๋ยวมันจำใช่ไหมผิดผมจำได้ เด็กผีเนี่ยอันนี้เด็กผีมันจะมาคอยมาจำเรานะ ถ้าผมจำไม่ผิดใช่ใช่มันเป็นเด็กผี มันไม่เด็กผีที่ทำได้แค่จำเราอ่ะมันไม่ยอมให้เรามายิง มันไม่ยอมมาสู้กับเราจริงแต่ว่ามันก็จะกลายเป็นบอสในช่วงหลังนะครับ ไอเด็กเวรนี่มันใช่ว่าจะตายไม่ได้นะผมเนี่ยความจริงเราต้องหนีนี่นะ แต่มันก็ตายได้เหมือนกับซอมบี้ทั่วไปแหละแค่เลือดมันจะสูงมากๆเฉย เลือดมันเข้าขั้นสูงมากเพราะฉะนั้นแบบ ไม่น่ารอดนะครับผม มันรอดได้มันยิงได้ยังไงคุณก็ดูจากอาวุธที่มันให้ผมมาเลย ไอเด็กผี อะไรเอ้ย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  นี่เด็กเวร กระโดดเหยียบได้อะ กุญแจอันกระติดเดียวนะกุญแจ โอ้ยา ตอนผมเล่นแรกๆอะมันจะมีบั๊กหนึ่งเว้ยบั๊กที่อีนี่ไม่ตายดีผมยิงเยอะสุดแล้วหมดอะ หมดทุกกระบอกอะมันไม่ตายเว้ย คือผมเหวอเลยนะตอนนั้นนะคือเฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ แล้วผมก็ติดอยู่ด่านนึงแล้วผมก็เลิกเล่น เนื่องจากว่ามันไม่ใช่น่ากลัวเกินไปนะครับแต่ว่า แม่งบั๊ก แต่พอมันแก้บั๊กแล้วก็ดีขึ้นหน่อยนะครับผม ดีกว่าตอนแรกเยอะเลยนะครับ ว้าว บอสแมง หนึ่งสาบเอ้ย <laughs> แมงสาบ คิดได้ไงวะ บอสแมลงสาบอยู่ไหน บอสแมงสาบอยู่ไหนครับพี่ บอสแมงสาบอยู่ไหน ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะถ้าผมจำไม่ผิด มีมากกว่าหนึ่งอะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถึงแม้ที่ผมบอกว่าไม่ได้มีแค่ตัวเดียวผมพูดจริง มันเตอตีตูอย่างนี้เลยเหรอฟ้า มันก็ได้เหรอ ปืนเดอะแบก ปืนกากที่เป็นเดอะแบกของเกมของเกมนี้ มันต้องไประเบิดอะไรแล้วเนี่ย คือคุณช่วยใบ้ผมหน่อยได้ไหมครับผมต้องเอาไประเบิดอะไรเนี่ย แล้วเอาไปจอดครับผมแสงปืนจะไม่ค่อยมีนะ แต่ถ้าอันนี้ แสงปืนมันจะมีนะผมนะ เห็นไหม พอเอาปืนโหดมาใช้ก็มันมีตัวเราสู้ได้แล้ว เอางี้เหรอ ทางนี้เหรอ ระเบิดเอาไปทำอะไรได้วะ เดี๋ยวขอเดินวนหาแป๊บนึงนะผมเจอละจุดเนี้ยก้อนหินเนี่ยตรงนี้เลย โอ้เชิต หมานอนตายเลย หมานอนตายเลย นอนอะไรนอนอะไรเล่นอะไรอยู่ฮะเราอะ แตกเรียบร้อยครับผมไปเลย โอ้ยกี่ตัววะเนี่ยเฮ้ย มันกี่ตัวเนี่ย โอ้ ระเบิดใช้ระเบิดที่เนี่ยคุ้มเลย ระเบิดใช้คุ้มเลยที่เนี่ย ระเบิดใช้คุ้มเลย ระเบิดใช้คุ้มเลย ระเบิดอิ่มเลยใช้ระเบิดอิ่มๆเลย ระเบิดผมเหลือ13ลูกมั้ง ถ้ามองจากไอจุดเมื่อกี้นะ ร้อยถ้วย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  กี่ตัวมันเนี่ย ไอพวกปีศาจร้อยถ้วยกี่ช่วงที่จะมาตีฉันได้ยังไงนะ นั่นคือปรมาจารย์เลยนะโว้ย ไอพวกร้อยถ้วยเอ้ย โอ้เชิบ เอาสักตัวก่อนแล้วกันเออหลอยถ้วยหนึ่งตัวตายละแต่หลอยถ้วยตัวสุดท้ายหลอยถ้วยตายไปเออหลอยถ้วยตายเกลี้ยง จูดูเนเกเด โอนุนเซเคเดนี่เกเอ้ยแล้วแม่งใช่นะทางเนี้ย เหี่ยว เออเชี่ยเชี่ย ที่รู้คือมันต้องมีตีนอะไรว่าละ อุ้ยตีนไม่ได้มีแค่มาแค่หนึ่งตีนมาสามสาว ผมก็อยากมีฮาเลมนะครับแต่ว่า ไม่ใช่ฮาเลมแบบนี้ ผมก็อยากมีฮาเลมนะแต่ว่ามันไม่ใช่แบบเมื่อกี้นะ ที่ผมเป็นใครใครก็ไม่เอาอะ ถ้าจะเป็นฮาเลมสาวทุเรศ นักเก็ตเต็มเลย โอเคแล้วผมไป เยอะมากเลยจำนวนอะ เยอะเชี่ยนี่หว่า โอ้ยแสง จ้าซะเหลือเกิน อุ้ย ปืนโหดของผมได้กำเนิดแล้ว มา ปืนเดอะแบกแบบที่แท้จริงอ่ะ เทียบต่อให้มาจำนวนเยอะก็แบกไหว มาแล้ว ต้อง แบก แบกแบกตึก ฮึบ มาเยอะแค่ไหนก็ไม่หวั่นถ้าปืนนี้ผมมีถ้าผมมีปืนกระบอกเนี่ยนะ มากันมาเป็นพันไม่กลัวครับ ว้าว ก็นะครับผมนะ part นี้นะครับ Zombie Monsters7 นะครับผม part นี้นะครับขอจบไว้แต่เพียงนี้ครับผมไว้ติดตามผมใหม่ part หน้านะครับผมบ๊ายบายครับ